ครับพี่น้องครับลูกไส้ครับลูกไส้มามามาไกลเติบนะครับเวลามาจากไสกันลูก
ผมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม มาจากอำเภอสุวรรณภูมิครับ
อ่า สุวรรณภูมิอันนั้นเด้
มาจากหนองบัวแดงครับพ่อ
มาจากมาแดงอ๋อมาจากมาแดงอ่ะเดี๋ยวเขามาคุยกันครับพี่น้องว่า เพื่อนสิมีความสามารถนี่อย่างแน่นะครับเดี๋ยวมาฟังนะครับ อ่ะนั่ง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 อ่าบอกบอกนาวนั่งพี่อ่าสองคนมานั่งพี่ อืม เคยเคยเป็นหมอลำบ่
ตั้งแต่ก่อนอ่ะผมบ่เคยเป็นหมอลำมาเลยครับผมเพราะแต่กี้ผมบวชเรียนครับพ่อ
เออ บทเรียนป้าดคือเก่งแท้
บวชเรียนเป็นมหาเปรียญธรรมสี่ประโยคกะ
เทียดได้ป่ะเนี่ย
กะเทศน์เป็นแหน่ครับแต่ก็บ่เก่ง
<laughs>
<laughs> เทศน์เทิงเทิงทำนองแหล่ไทยแล้วก็แหล่อีสานครับ
มีมีมีซิงเกิลพร้อม
มีพร้อมครับ
ป้าพี่น้องมีออดซิงเกิลเรียนจบไปยังเนี่ย
เรียนจบป.ตรีครับผม
เรียนจบปตรีครับผมพ่อจบกับปอคือกันครับผมจบปวชครับผมอ่าบังลาเด้คนใจก่อน
คนหนองบัวแดงครับพ่อ
ว่ารับเป็นบ่
บอครับ
เอาเฮ็ดยังเป็นกันน่ะ
เป็นแดนเซอร์ครับพ่อ
เป็นแดนเซอร์แถวไหน
แถวหน้า
แถวหน้า
ครับ
หน้ายังเลย
<laughs> หน้า นี่แหละครับ
แถวแถวหน้าเลยจ้ะ
ครับผม
ป้าดด้วยเดี๋ยวจะให้เต้นให้เบิ่งเด้
<laughs> ครับ
<laughs> มั่นใจกันบ่ว่าจะมาอยู่กับพ่อ
มั่นใจครับผมเพราะผม ก่อนหน้านี้ผมก็ตั้งใจตั้งตั้งใจว่าสิอยากมาอยู่วงคำผุนอยู่แล้วเพราะว่า
ตั้งใจ อ๋อ
ผมมีพี่ที่รู้จักอยู่นี่ผมก็เคยบอกกับเพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมสินำพี่มาเด้อครับ
อ๋อ เอา เอาเอาเป็นคนชัยภูมิครับพี่น้องน้องบัวแดงกันบ่
ครับผม ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นคน
คนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดครับสุวรรณภูมิเดี๋ยวเข้ามาทดสอบกันนะครับพี่น้อง สดๆนะครับมีแค้นบ่
บ่มีครับพ่อ
แค้นในโทรศัพท์แล้ว
ได้ครับได้
<laughs> เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวมาฟังลูกไส้นะครับอ่าล่ำจังหน่อยนะครับ อ่าซื้อยังก่อนซื้อยังก่อน
ชื่อฮักแพงธีรดลครับ
ฮักแพงธีรดลนะครับอันนี้ฮักแพงยังไง
ซื้อตะครับพ่อ
ซื้อตา <laughs> เอาเดี๋ยวมาลองฟังเบิงเดี๋ยวพี่น้องฟังเบิงนะพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องอ่า ตัดสินใจว่า พี่น้องเสียวหรือบ่เอาเด้อ <laughs> เอาแค่นเอาไปแค้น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  เดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังมาฟัง
ขออนุญาตเอากลอนลำ อ่าในเรื่องลิขิตรักสายโลหิตจากทาง คณะคุณพ่อหนึ่งเพชรเมืองชัยเด้อครับผม
อ๋อหมอลำเก่าอ่าเอาเอาเอา อ๋อหมอลำหนึ่งเพชรเมืองชัยเอาเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ชัยวุฒิเป็นหนุ่มน้อย อายุเศร้าสองพ่อขน้องของผมบอกว่าแม่ตายตั้งแต่นั้นมา แล้ว เคยอยู่แถวหนองว่า อพยพหลบมา อยู่ทางบ้านดอนคา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สั้นนั่นบ่
สั้นครับผม ตื่นเต้นหลายครับพ่อ
<laughs> ตื่นเต้นไหล
ครับ
อ่าเดี๋ยว ให้เราเฮ็ดใจยังน้อยทำใจยังน้อยอ่า เอา เอาไปดู ห้ามสั้น
ครับ
สมมติว่าอยู่หน้าเวทีเลยเนี่ย เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ชัยวุฒิเป็นหนุ่มน้อย อายุสาวสองพ่อขน้องของผม บอกว่ามันดาตายตั้งแต่นั้นมา แล้ว เคยอยู่แถวหนองว่า อพยพหลบมา อยู่ทางบ้านดอนคา โอ้ย นัดกับสาวจิตตา ไปเที่ยวงานบ้านท่าคอ นัดกันพ่อระหว่างทาง เป็นชายมายังเปรี้ยวข้าง บ่มีคู่เหียมสอง ได้แต่มองหาสาว เอาขานิ่งเป็นแฟนสอน นอนคนเดียวเสียวข้าง คิดอยากได้จิตตานาง นวลน้องประคอง คู่ จิตสับสนหนอยู่ คือจังหนูขาดป่าอ้อ ให้ทวนพอ อยู่สุวรรณ โอ้ยในยาม นี้
อืมอ่าสวดสวดสวดนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นลูกชายตื่นเต้นอ่ะนั่ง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  อืม มีเพลงของเจ้าของน้ำ
ครับพ่อ
เป็นเพลงก่อนล่ำหรือเป็นเพลงอย่าง
เป็นเพลงกลอนลำนี่นะครับ
จำได้ป่ะล่ะ
จำได้ครับผม
เอาร้องจะบาดดูมึง
เปิดแบบ แบบคาราโอเกะได้ป่ะครับ
<laughs> เอาสดๆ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 เอาลองดูเอา
เอาเอาสดๆครับ <coughs> เริ่มเกินเลยนะครับ
อ่า
แนมเบิ่งดาวบนฟ้า สาดแสงมาทามกลางคืนเพ็ญสายลมพัดโชยเยือกเย็น คืนเพ็ญนครพนม ริมโขงน้ำคุณคิดฮอดคราวพุนสองเฮาสุขสม กราบองค์พระธาตุพนม ก้มลงขอพร ให้ครองหากมัน
โอ้เอาเอาใครแน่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 
ครับผม
มื้อนี้เป็นมื้อดีแล้วได้มื้อเนี่ย ถือหวยบ่
ครับผม ถือครับ ถืออยู่ครับ
<laughs> เอาพี่น้องยังไงกับฝากลูกไส้ไว้น้ำนะครับเด้อนะครับฤดูกาลหน้าก็สิเห็นลูกไส้อยู่เทิงเวทีคำผุนร่วมมิตรเด้ออยากมาอยู่กันบ่
ครับผมอยากมาครับ
<laughs> พี่น้องเป็นยังไงครับพี่น้องใครแน่บ่เดี๋ยวฝากลูกไส้น้ำเด้อฤดูกาลหน้ายืนเทิงเวทีคำผุนร่วมมิตรแน่นอนครับฮักแพง
ธีรดลครับผม
ธีรดลนะครับแถวนาครับผมแถวนานะครับนาแถวนานะครับตะยังก็
ตะธีรนัยครับผม
ตะธีระนายอ่าจะจะได้เห็นผลงานลูกทั้งสองคนทั้งเวทีคำผุนร่วมมิตรนะครับเอามีโอกาสเดี๋ยวสิให้อ่าลูกตะกับลูกฮักแพงมาลองเพลงให้ฟังไหมนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เอาสำนีซะก่อนโอเคครับขอบคุณครับพอกันเทิงเวทีเด้อมาธรรมดา